โอ้วันนี้อยู่ครับ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม โอ้นี่ไง นี่ครับ ได้แล้ว ดิ้นไหมเพื่อน โอ้ยโอ้ยดิ้นดิ้นนี่เอาอยู่ครับอยู่ครับอยู่นี่ดึงมาเลยเพื่อนดึงมาเลย
ดีดี ดีดี
นี่ ครับก็ กราบสวัสดี ท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มาลงเบ็ดปลาไหลเหมือนเดิมนะครับ ก็หมายก็ เดิมๆนะไม่มีอะไรมากครับหมายเดิมๆก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมน้ำลงเยอะมากเลย ไม่รู้จะปักแถวไหนนะครับ แล้วก็ มารอชมกันครับว่า หมายเดิมๆแบบนี้ จะมีตัวให้เราอีกไหม แล้วก็จะคอยดูนะฮะว่าจะมีผู้หวังดีนะครับมาละให้เราอีกไหมครับในค่ำคืนนี้นะฮะ เราต้องมารอชมกัน นะครับ ถ้ามันไม่กินยังไงก็คลิปนี้ก็คงไม่ได้ลงนะ ก็ ก็ติดติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับ ครับหมายเดิมๆเพิ่มเติมคือ ก็เหมือนเดิม ก็นี่ครับลงเบ็ด แล้วก็ทิ้งนะไม่เก็บเลย ไม่เป็นไรครับ แล้วก็เก็บเข้าไป หมายแบบนี้น่าลุ้นนะหมายย่าๆนี่ครับ น่าลุ้น นี่ครับ เดี๋ยวก็ ปักกันไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เรา ตักเบ็ดจากบึงนู้นนะฮะผมว่าบึงนู้นน้ำมันแห้งเยอะมากเลยครับผมก็ไม่คิดว่า มันจะไม่กินนะผมก็เลยย้ายครับย้ายมาบึง อีกบึงหนึ่งครับที่ค่อนข้างจะรก รกมากเลยครับ เนี่ยเพราะว่าเขายังไม่ได้ ลอกผักเลยนะครับ เดี๋ยว ติดตามชมกันต่อเลยครับ ว่าสองบึงได้กี่ตัวฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ แล้วก็มาล่าเบ็ดนะฮะ รอบแรกตอนสามทุ่มกว่านะวันนี้ครับ ได้มากับเพื่อนนะครับวันนี้เพื่อนจะเป็นคนละให้นะครับเขาอยากจะมาล่าเบ็ดนะ คันนี้นะครับ คันที่สามครับ คันนี้กินนะฮะแต่หน้าตัวไม่ใหญ่เพราะว่าดึงไม่แรง อยู่บ้างอยู่ไหมดึงไหมดึงไหมครับ
ตึงตึงหน่อยหน่อย
อยู่ไหม อยู่เปล่า มีดิ้นไหมเพื่อน โอ้ยโอ้ยอยู่ดิ้นดิ้นนี่เอาอยู่ครับอยู่ครับอยู่นี่ดึงมาเลยเพื่อนดึงมาเลย
นี่นี่ ของดี ของดีจริง
นี่ โอ้โหเพื่อนโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ยกหน่อย
ปลาไหลผัดเผ็ด ปลาไหลผัดเผ็ด
โอเคครับ คันแรกเอ้ยคันที่สามนะครับเดี๋ยวไปชมกันต่อครับคันที่เหลือว่าเราจะได้ปลาไหม
เริ่ม
ครับคันนี้กินนะครับผม เดี๋ยวดูกันว่า คันนี้จะอยู่ไหม โอ้ยอยู่ครับ จะเป็นตัวตัวเล็กครับปลาไหลตัวเล็ก นี่ฮะ นี่ครับดูคันนู้นครับ ทึกไปยัง ครับอันนี้แล้วก็ได้ย้ายมาอีกฝั่งนะครับอีกบึงนึงฮะ กินนะครับผมดึงไป ไปแพ็คไปไปสักพักนะครับน่าจะอยู่ตัวนี้ โอ้นี่ไง นี่ครับ ได้แล้ว สวยเลยครับ ดีครับเดี๋ยว
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาล่าเบ็ด ตอนเช้านะครับ นี่ก็ มีตัวกินอยู่นะครับ นี่ครับคันแรกของเรา คันที่แรก คันที่ สอง คันที่สามกินนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะ ได้ตัวไหม เดี๋ยวเรามา รอชมเลยครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า แต่คันนี้กินเมื่อคืนนะครับ ไม่ได้นะครับคันนี้ โอ้โห ไม่ได้อีกแล้วครับ กินสามคันติดเลยแต่สองคันจะไม่ติดเลย อะไรวะ ตอนนี้ล่ะ โอ้วันนี้อยู่ครับ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม นี่ นี่ครับ ตัว ตัวเล็ก พอได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวชมกันต่อเลยครับสามคันกินได้ตัวเดียว นี่ครับ คันนี้กินนะครับ ดูฮะ ตึงเป๊ะเลย มา ลุ้นกัน ไม่อยู่เยอะมั้งเนี่ย เอาอยู่ครับ ดูดิ แต่เป็นปลาไหล รุ่นเล็กๆหมดแล้วครับเนี่ย ปลาไหลใหญ่ๆผมว่า มันน่าจะล่นไป อยู่ลึกหมดแล้วนะครับโอเคครับ เล็กก็เล็กครับเล็กก็คือปลาไหลเอาหมด เดี๋ยวชมมาต่อเลยครับ
ครับ แล้วก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับผลประกอบการก็ได้มาห้าตัวนะครับ จากเบ็ดยี่สิบคันนะครับปักไปยี่สิบคัน ปลามันค่อนข้างจะก็กิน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 ดีอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่อยู่ ผมว่าน่าจะเป็นเพราะน้ำน้ำมันลดนะครับ เพราะเขาวิทน้ำทำนา น้ำลงเยอะมาก พวกปลาไหลใหญ่ๆอาจจะลงลงลึกนะครับ ก็เหลือแต่ปลาไหลที่แบบว่ารุ่นๆนะครับ เบ็ดผมมันค่อนข้างจะใหญ่ ผมว่าปลาไหลเล็กนี่มัน อาจจะกินค่อนข้างยากหน่อยครับ แต่ก็ยังดีครับพอได้ตัวครับ นี่ฮะห้าตัว ได้มาห้าตัว ตัวแบบ กำลังกินครับผม นะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ กำลังแกงกำลังผัดนะฮะ หรือต้มเป็ดก็ได้นะครับ ใครชอบอะไรก็เอาไปทำ นะฮะ นี่ครับ ตัวกำลังกำลังกินนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ